โซนถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะที่นี่ นี่ สวยมาก ป้ายเดี๋ยวเราเดินกันไปเลย
ต้องไปทอดก่อนนะเนี่ย
พี่เมย์เธอมาค่ะน้องมุก
ทอด ทอดแล้วค่อยกินนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ มาเดี๋ยวเอามาให้แม่
แม็กอะ แม็กอะ
เอาแล้ว
น้องไม่กัดเราจะกัดน้อง
อุ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอะไรคะ
Mew Channel
มิวมุ Channel นะคะ วันนี้เรามากันที่ไหนคะพ่อ
เออสวนผึ้ง
เอาดีๆที่เนี่ยที่ไหน
ชื่อถามต้องถาม
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เหมียว
เออ เออโตโต้เนี่ย
อะไรนะลูก เวนิโต ซึ่งที่นี่เขามี เป็นที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับอะไรคะ <laughs> ออกมา อ้าวเขาไปกันหมดแล้ว เรามากันที่ เวนิโต้นะคะที่จังหวัด ราชบุรีสวนผึ้งซึ่งวันนี้นะคะ คุณป้าของคุณลุงนะคะ ก็พามาเที่ยวกันที่นี่นะคะ ที่นี่มีอะไรบ้างอะคะพี่หมิวน้องมุก
มีจิ้งจก
มีเพื่อนน้องมุกอะไรนะคะ พี่หมิว
ที่เราถ่ายสามมิติแล้วก็มีสัตว์ค่ะ
อ๋อ นี่เขาก็จะมีป้ายบอกตรงนี้ เป็น เป็นสัตว์ต่างๆ ม้าแคะ บ้านปลาคาร์ฟฟาร์มกระต่าย กวางซีก้า แล้วก็มีที่ทานอาหารกาแฟอาหาร ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย เรามาถอดรองเท้ากันก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวพ่อจะไปทำการแสดงให้ดู <laughs> ไปค่ะ ไป ที่นี่เขาเป็นอะไรอะลูก
สี่ครับ
เป็นโซนถ่ายภาพ อ่ะไป อันนี้คือภาพสามมิติตัวอย่างนะคะ ซึ่งไม่มีภาพ
คน
อ๋อ คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเห็นเห็นมาแล้วชอบ
ถึงว่าเดินดิ่งๆไม่ได้
นี่เหรอต้องอย่างนี้เหรอ อ่ะน้องมุกมาดิ นี่นะคะนี่ โอเค ไหนยืนดีๆยืนดีๆ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีใครมาเลย
ชอบมานอกจากแจ็ค
ไหนไปยืนตรงนี้ดิตรงตรงกลางใช่ นี่โอเค
แจ็คชี้ที่สวนพึ่งได้
หนึ่งสองสาม อ๋อเขาจะมีที่ให้ถ่ายอย่างนี้
ถ้าถ่ายเนี่ย
วิสวย
นี่ไง
ต้องมีกล้องนี้
ไปพี่เหมียวกับน้องมุกไป ไหนลองยืนดิ
ถ้าถ่ายพึ่งถ้าถ่ายพึ่งต้องยืนนี่
นี่แม่ต้องยืนตรงนี้เหรอ
ถ้า
อ่ะแล้วพี่เหมียวน้องมุกจะยืนยังไงอ่ะมันต้องเป็นท่าแนวตรงไป
ที่หิน
เหมือนประมาณว่าจะตกหินใช่ไหม
ผมลองดู
โอเคหนึ่งเออคุกเข่าดีๆหนึ่งสองสาม ได้ได้ได้ไป
ก็ดูดิท่านผู้ชมอย่างเดียวเลย
อะไรนะ นี่ไม่เห็นมีใครถ่ายเลยอะ
ถ่ายยังไง
มาแล้วน้องมุกมาถ่ายแล้ว นี่เหรอ อ๋อใช่ตรงนี้ก็ได้อะ
ได้เหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอหมุนกล้องหนึ่งสองสามตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่โซนด้านในนะคะก็จะมีจุดถ่ายรูปเป็นรูปสามมิตินะคะตรงจุดต่างๆอันนี้ยังโมกแล้วก็พี่หมิวอ่ะพี่หมิวขึ้นไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไป
ไหนพี่หมิวลองขึ้น
นี่ตัวอะไร
อันนี้คือถ่ายตรงนี้ก็ได้ไงนี่ค่ะป้าจุ๋มป้าจุ๋มมากี่ครั้งแล้วคะ
หลายครั้งแล้วล่ะ
หลายครั้งแล้วนะคะลุงดอก ลุงดอกเดินดมยาดมตลอดเลย
ครั้งที่สี่แล้วมั้งเนี่ยทีเนี้ย
ไปเดี๋ยวเราจะให้น้องแม็กซ์สุดหล่อนำนะคะ ไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
นี่ยืนแพ้ยืนแพ้
ไหนยืนแพ
ไม่เห็นจะมี
อ่ายืนแพนะคะทุกคน อันนี้โอเคหนึ่งเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เหมือนเลยหนึ่งสองสาม
ใช่เหรอ
หนึ่งสองสาม น่ารักไป อะไรอะไร พ่อแจ๊คไม่เป็นนายแบบให้ป้าจุ๋มกับลุงดอกค่ะ
ร้อย
จุ่มอยู่บนแพ้จุ่มอยู่
ไหนให้ป้าจุ๋มจุ๋มได้ ไหนป้าจุ๋มลองยืน
โอ้เกือบตกแพ
ไปจ้า
เหมือนนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเวเนโต้ สี่ ดี Art Gallery Black Light Zone เป็นห้องมืด ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะไปเก็บภาพให้ดูแล้วเราก็จะถ่ายดู
ยังไง เขาเรียกอะไรเนาะ เขาเรียกอะไรความผิดร้ายแรงอ่ะ
มันจะแรง
หางเดียว
นี่ก็สวยถ่ายรูปสวย
สวยๆ เลยอ่ะ
หนังทุกวันก็ยอม
นี่นะคะ โอเค นี่อุ้ยสวยอ่ะพี่หมิว
ดูเสื้อ
มาเดี๋ยวถ่ายให้ไหม มาโทรศัพท์มา
ดูเสื้อดูเสื้อ
เดี๋ยว
ตัวเอง
อันนี้คือ
พี่จะพี่จะดูเสื้อไหม
black light โอ้ยสวยมากเลยน้องมุกจริง
มองไม่เห็นนะเห็นที่หน้า โอเค
ไปช่างภาพ
โอเค yes yes
ไป อุ้ยสวยข้างในนี่สวย นี้นะคะ พวกเราก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่
อันนี้ยังไม่เลยเรา
แหวะ โอเคห้องนี้สวยมากเลยเนาะนี่น้องถ่ายรูปเยอะมาก ไหนพ่อ
หืม
อันนี้จะเป็นโซนอะไรคะต่อไป อุ้ยเหมือนได้ยินเสียงเพื่อนพ่อละเริ่มเยอะแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตามคุณลุงกับคุณป้าไปนะคะ นี่ไงเวนิโต้ตรงนี้เขาก็ถ่ายรูปได้นะถ้าเกิดใครอยากถ่าย อันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูสัตว์เลี้ยงข้างล่างเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
นานาสัตว์ข้างล่าง
โอ้นี่หนูพุกยักษ์นี่มา
โอ้
คาปิบาร่าไปเรียกมันหนู
เขาเรียกว่าอะไรนะ คาบิบาร่า เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะทุกคน คือเขาจะให้เราลงไปดูได้ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราเดินตามไป น้องมุกไปนั่งเล่นม้าหมุนย้อนความหลังไว้เนี่ย <laughs> เอาไหม และตอนนี้นะคะเราก็ออกมาที่โซนด้านนอกแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูน้องๆสัตว์ ต่างๆนะคะด้านนอกกันนะคะ อันนี้เรากำลังเดินกันลงมาอยู่ เป็นไงคุณพ่อร้อนไหม
ฮะเย็นฉ่ำชื่นใจ
ร้อนไหม เย็นฉ่ำชื่นใจ บันไดแบบว่าเดินแบบระวังหกล้มนะนี่นะคะพี่หมิวน้องมุก จ้าเอ๋ น้องมุกเป็นไงน้องมุกมาหาเพื่อนนะคะ
คุยกับ คุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนอยู่โอ้ยมีโซนถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะที่นี่ นี่สวยมาก ป้ายเดี๋ยวเราเดินกันไปเลย
ต้องไปทอดก่อนนะเนี่ย
พี่เมย์เธอมาค่ะน้องมุก
เขาทอด ทอดแล้วค่อยกินนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้พ่อใส่หน่อยดิ
มาเดี๋ยวเอามาให้แม่
แม็กอะ
ตกใจนะคะลูกค้าน้องไม่กัดไม่ทำลายนะคะ
แม็กอะ
อาหาร
เอาแล้ว
คืนนะคะลูกค้า
น้องไม่กัดเราจะกัดน้อง
อุ้ย อย่าเสียงดัง
ทำให้น้องตกใจ
เฮ้ยน่ารัก นี่ นี่นะคะน้องมุกพี่หมิวกำลังให้อาหารน้องอยู่ เฮ้ยน่ารักมากเลย นี่พี่หมิวกำลังให้อยู่นะ
เราใส่ขนตาปลอมไหมเหรอ ขนตาปลอม
<laughs> นี่เดี๋ยวเราไปดู น้องแม็กกำลังให้อยู่ ไหนน้องแม็ก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
จิงโจ้แคระ
จิงโจ้แคะ
ไหนอะ แบ่งกินนี้บ้างดิเนี่ย แบ่งกันบ้างดิแบ่งกัน
นี่
แบ่งกัน
ป้าจุ๋มกับลุง
แบ่งกัน
กำลังให้นะคะกับน้องแม็กนะ <laughs> เซลฟี่พ่อกำลังเซลฟี่
อันนี้เอาไหม
พ่อเซลฟี่ <laughs> อร่อยไหมครับ
ไม่ระวังเหยียบมือนะ
อร่อยไหมนี่น้องมุกกำลังให้น้องอยู่
ไม่ปล่อยเลยค่ะ
ให้น้องกินนะคะน้องชื่ออะไรลูกจิงโจ้อะไรนะ
สี
จิงโจ้แคะ นี่นะคะพี่หมิวให้หมดแล้วเหรอนู้นตัวน้อยน่าสงสารพี่หมิว เออตัวเล็กๆเนี่ยลูกน้องแม็ก นี่ ตัวนี้ตัวน้อย
แม่ไม่ปล่อยเลยอะ
ให้เขากินไปลูก ตัวน้อยสุดอันนี้ อ้าวกินแค่นิดเดียว โหมีหลายตัวนะตรงนู้นก็มีนะ อ้าวพ่ออย่าไปแย่งกินนะอันนี้สิพ่อตัวนี้ตัวสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยพี่เหมียว
เดินออกไปซื้อบัตรใหม่
เออน่ารัก
เฮ้ยแต่มันไม่แย่งกันเลยนะ
ใช่
ไม่มีการจับด้วย
เขาสอน เขาสอนมันดี
เอาไปใส่ไว้ เซล เซลฟี่ นี่ น้องแบบว่าไม่ดุร้ายนะน้องเป็นแบบเรียบร้อยแต่เราต้องอย่าเสียงดังเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตกใจนะคะ มีหมดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้ออาหารนะคะ
ไม่เอาแบบไหนอ่ะ
เอาเลยลูกยังไงก็ได้
ม้าจะกินเป็นหญ้านะคะแพะจะกินเป็นแครอทส่วนคาปิบาร่ากินเป็นข้าวโพด
อ้าวเอาอะไรบ้าง
เอาอย่างเอาอย่างละหนึ่งไหมล่ะ
ได้ไป
เอาอย่างละหนึ่ง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ไปลูก
ไม่แค่
น้องแม็กให้น้องแม็กอันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องๆกัน
อันนี้อันนี้มันแล้วแต่นะอันนี้ให้อะไร
ม้าค่ะ
ให้มา
แครอทเป็นของแพะนะคะ
อ่าของน้องมุกให้มา
เป็นโลหน้าเทียบเหมือนได้หรอ
อันนี้ของใคร ใช่ค่ะเป็นของม้าค่ะ
ของน้องของหมิวให้อะไรลูกของพี่หมิวอะ
แครอทของอะไร
แดมเลยปะล่ะ
แล้วก็แครอท
แดมเลยป่ะ
แครอทให้แพะนะคะ
เอาหญ้าเอาข้าวโพด
หญ้าให้ม้าค่ะ โอเค อ่ะน้องมุกให้แบ่งกันลูก
อืม เอาให้สมาธิแม่ไปเป็นเพื่อนหน่อย
นี่ ฮะ
ทีละอย่างไง
ให้เขาเอาทีละอย่างเหรอ
เออมามามาแบ่งนี่ลูก เฮ้ย เอาแล้วให้ได้ดี ไอ้อ้วน นี่ น้องแม็กกำลังให้ แพะ โหให้ไม่ทันแล้วเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ นี่ค่ะ
เฮ้ยให้ตัวนั้น
ไหน ไปไหนเนี่ย เอาเอาเดิน เอาเดินไหนอ๋อมีอีกนะลูกตรงนู้นอะไป นี่นะคะน้อง ม้า คงไม่ได้ใส่วิกหรอกค่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารัก อ้าวเรียกแล้ว เรียกแม่
อุ้ยหน้าม้าสวยมากเลยตอนนั้น
คือที่นี่แบบว่าน่ามาเที่ยวมากนะคะทุกคนเพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงเยอะมากน้องๆอุ้ย ดูฟันน้องให้ให้หน่อยลูก โอเค หมดแล้วไปเดี๋ยวไปให้น้องแพ้บ้าง เนี่ย ให้อาหารปลา
โซนบ้านปลาคะ
แบบว่าสวยมากนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูนะคะ
โอเคผ่านเลย
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นวิวรอบๆเลย สวยมาก อุ้ยมี
แม่ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นถึงจะเห็นภูเขา
จริงเหรอไปน้องมุกพาไป นี่นะคะเป็นโซนให้ปลาอาหารปลาคาร์ฟนะคะทุกคน น้ำหรือเปล่าเนาะ น้องมุกไปให้อาหารก่อนลูก สวยมากเลยเนาะไป อันนี้จะเป็นบ้านปลาคาร์ฟนะคะในส่วนนี้นะคะทุกคนเขาก็จะมีปลาคาร์ฟแบบเยอะมาก นี่ป้าจุ๋มก็ซื้ออาหารให้ สองสาวก็หนึ่งหนุ่มแล้วนี่ สวยสวยมากเลย
ไม่ได้อะ
หนีเลย สวยอ่ะ อูเยอะมาก สนุกสนานเลย
หัวหัวนาทีไม่มี
ค่อยๆให้เดี๋ยวลูก ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาให้อาหารกระต่ายกันนะจ๊ะ นี่ป้าจุ๋มซื้อแครอทให้อีกแล้ว ไป โอ้ ดูน้องแม็กซี่ คือน้องมาลุมกินเลยอ่ะ ให้อาหารกระต่ายอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ น้องแม็กนะคะ
เพลงแบบบรรยากาศดี
อยู่ด้านนี้ สนุกสนานค่ะน้องมุกพี่หมิวหลังจากที่เราเดินเล่นกันที่
เวเนโต้นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ประจุมของเราอยู่นี่นะคะ แล้วก็พ่อแจ็คนะคะ น้องแม็กกับลุงก็อยู่อีกด้านนึงนะคะ
ใช่
ก็วันนี้ก็เราก็มาเที่ยวที่นี่ก็ไปดูน้องๆสัตว์เลี้ยงแล้วก็
เพื่อนพี่หมิว
ภาพสามมิติต่างๆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องมุกบอกอะไรนะเจอเพื่อนที่อยู่ด้วยนะ
เพื่อนพี่หมิวใช่
ก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะลูก
เดี๋ยวนะ
ก็ไว้แบบว่าอ้าวไม่คุยเลย เอาไว้แบบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ
ก็ คนไหนอยากมาก็มาได้นะคะจังหวัด
ค่ะที่จังหวัดอะไร
ราชบุรี
ราชบุรีนะคะ สวนผึ้งราชบุรีนั่นเอง
ใช่
ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะไปติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะลงอะไรกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย
ร้อนมาก